ค่ะ นี่ก็เป็นแบบเกาะอกแขนสม็อกอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีผลิตสีขาวกับสีม่วงกะปินะคะ ชมพูกะปิ น่ารักค่ะ สีนี้ก็หวานมากค่ะ อันนี้ของลูกค้าสั่งผลิตไว้นะคะ นี่ เราทำตัวอย่างออกมาให้ดูกันก่อนนะคะ แขนน่ารักมากค่ะโบ มีโบนะคะ มีสม็อก งานเย็บเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเริ่มทำแบรนด์นะคะ ขายออนไลน์นะคะ สนใจก็โทรมาคุยกับเราได้นะคะ เรารับทำครบวงจรค่ะ ตั้งแต่ ช่วยออกแบบ ทำแพทเทิร์นขึ้นตัวอย่าง แล้วก็บริการตัดเย็บนะคะ น่ารักมากค่ะ